ลวดสลิงไฟฟ้านะครับ ไว้กันหมูป่าแล้วก็หนู นี่ก็ทำสองสวน เสร็จไปด้วยดีนะครับ วันนี้นะครับ <laughs> เรา นี่อุปกรณ์นะครับที่เราไว้ ตอกหมุดเหล็กนะครับ เพื่อทำลวดสลิงนะครับผม นี่คือเราจะทำ ลวดไฟฟ้านะครับรั้วไฟฟ้าเพื่อกันหมูแล้วก็ หนูนะครับ เนื่องจากว่า นะครับ <coughs> มะม่วงนะครับ มันค่อนข้างออกเยอะแล้วก็มันออก ต่ำๆนะครับ ทำให้ ช่วงนี้นะครับ มันเริ่มสุกนะครับ หมูป่าก็เริ่มมา <laughs> ที่นี่มีหมูป่าเยอะนะครับ กลางคืนนี่มาออกมาเต็มเลย หมูป่าก็เริ่มมานะครับ แล้วก็ พวกหนูมันก็เริ่มกินมะม่วงนะครับ มันก็เลยต้องล้อมทำลวดล้อมไว้นะครับ เป็นลวดไฟฟ้านะครับ ซึ่งใช้ หม้อแบตเตอรี่แล้วก็ใช้แผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ มันก็ไม่มีความแรงนะครับ ไฟฟ้าลวดไฟฟ้า มันก็เป็นไฟมาทำให้ตกใจนะครับ ขนาดประมาณก็คง ไม่ไหม้มากนะครับ ประมาณ 10 กว่าโวลต์ ซึ่งทำให้ไม่สามารถทำให้สัตว์หรือ อย่างอื่นนะครับ มันหรือคนนะครับ เสียชีวิตได้ แต่ว่ามันก็ทำให้แบบ ตกใจ แล้วก็ไล่มันไป มันจะไม่เข้าใกล้นะครับ เขาก็มีวิธีป้องกันนะ เขาก็ไม่ไปทำร้ายสัตว์ เพียงแต่ว่าเขาก็ไม่อยากให้ผลผลิตเสียหายนะ อย่างสวนนี่ก็ปล่อยนะครับ อันนี้เขามะม่วงอยู่สูงหน่อย เขาก็เลยปล่อย เขาก็ไม่ได้ทำนะครับ นี่คนละเจ้านะครับ คนละสวนกับของที่ผมดูแลอยู่ แต่มะม่วงสวนผมนะดกมาก นะมันดกเกิน นะครับ ดกจนถึงพื้นแล้วนะครับ กิ่งโน้มลงมาเต็มพื้นเลย นะครับ ฉะนั้นเลยจะต้องล้อม ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมากินลูกต่ำๆหมด นะครับ นี่ก็เป็นวันนี้นะครับ วันนี้เราก็ทำลวด รั้วไฟฟ้าหรือลวดสลิงนะครับ ไว้ไล่หมูแล้วป่าแล้วก็หนู นะครับ วันนี้ก็แดดค่อนข้างร้อน ตอนนี้ประมาณบ่ายจะบ่ายโมงแล้วนะครับ ก็นะครับงานอิสราเอลก็ งานสวนก็มีหลายอย่างนะ เรามาเราก็ต้อง <laughs> งานสวนก็ต้องทำนะครับ งานอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ต้องสู้ นะครับนี่คือ เรานี่คือตัวอุปกรณ์ที่เราจะใช้ตอกนะครับโดยเป็นท่อนเหล็กท่อนเหล็ก แป๊บนะครับแล้วก็เชื่อมข้างบนให้หนาๆแล้วก็เรามาใส่ ครับ มาใส่อันนี้ แล้วก็ใช้การกระแทกไป นะครับ ให้ แน่นๆนะครับ มันต้นก็สูงไปนะครับเราก็ต้องไปมันต้นมัน สูงนะครับ นี่คือวิธีทำเสา ตอกเสานะครับ เพื่อใช้ทำลวดสลิงกันหนู นะครับผม มันสวนก็ไม่ทำครับมันสวนมันลูกมันจุก ใกล้พื้นต้องทำนะครับไม่งั้นหมูป่าหรือว่าพวกหนูจะมากัดทำให้ลูกเสียหายเยอะ ทำไปอีกหนึ่งสวนแล้วครับเหลือนี่สวนอีกสวนหนึ่ง เรากำลังจะทำใหม่ นี่นะครับเป็นตัวล็อก นะครับเป็นตัวล็อก ลวดสลิงนะครับ วิธีการนะครับแล้วก็ นะครับเอามาคล้อง กันลวดสลิงไว้นะครับเข้าไปนี้นะนี่ไหมแล้วก็แค่หมุน แล้วก็ เอาเข้าไป นะครับในตัว แล้วก็ความสูงประมาณสัก30 เซนนะครับ ลงไปอีก นะครับประมาณสัก30 กว่าเซน แล้วก็หมุนนะครับหมุนล็อกไว้ หมุนให้แน่นนะครับ และเป็นพลาสติกนะครับ ถ้า บางตัวก็เป็นแบบนี้นะครับเราก็ต้องคว่ำลงนะ เพื่อไม่ให้น้ำมันขังไม่งั้นเดี๋ยวน้ำขัง นะครับน้ำขังแล้วก็จะทำให้ เกิดไฟฟ้ารั่วนะครับ <laughs> ไหลไปลงดินไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไร นะครับ นี่คือการขึงสลิง นะครับหลังจากที่เราตอกแล้วก็ ดึงสลิงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำ ไล่ไป จนทั่วนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาแบตเตอรี่มาเชื่อม นะครับ นะครับง่ายๆ เข้าไปแล้วก็หมุนนะครับ แล้วก็ ยกขึ้นมาหน่อย นะครับ ขึงให้แน่น โอเคนะครับ เวลา ที่หมูป่าหรือว่า หนูมานะมันตกใจเดี๋ยวมันจะดัน ชนไปอีกนะครับ แต่อันนี้มันแน่น นะครับมันจะได้ไม่หลุด นะครับ ง่ายๆนะ แต่ก็เป็นงานที่เราต้องได้ทำทุกปีแน่นอนเลย นะครับ ถ้ายังไม่ย้ายไปไหนนะ <laughs> ก็ต้องทำจนครบ5 ปีนะครับ ทำงานที่ไหนก็แล้วแต่นะครับต้องทำด้วยใจ ทำด้วยใจสู้และใจรัก จะไม่ชอบมันก็จะนะครับบางคนมานะครับอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ร้อนนะครับ อากาศร้อนหน่อยๆ ทำงานที่ไหนก็แล้วแต่นะครับผม เราก็ต้องทำด้วยใจนะครับ หนึ่งก็คือใจสู้ สองใจรัก ไม่ว่าเราจะตกงานอะไรนะครับ ให้เราทำด้วยใจ สู้อดทน นะครับ แล้วก็แม้ว่าจะเป็นงานที่เราไม่ชอบ เราก็จะต้องรัก <laughs> คือเราถ้าอะไรที่เขาบอกว่า ไม่ชอบอะไรนะ เกลียดอะไรก็ได้อย่างนั้นน่ะ <laughs> เพราะนั้นเราก็ต้อง รักรักรักนะอย่าไปเกลียดนะ ถ้าเรา ทำด้วยใจเนี่ย อะไรก็ง่ายนะครับ เป็นงานที่เราไม่ชอบไม่ถนัด หรือเป็นงานที่เราไม่คาดคิดว่าจะต้องมาทำ จะไม่เป็นงานที่เรามาทำแล้วอาจจะไม่ถูกใจ อาจจะไม่ชอบแต่เราก็ต้องทำนะครับ ทำให้ด้วยใจอดทนใจรักนะ เดี๋ยวเราก็จะชินกับมันนะทุกอย่างก็จะง่ายนะครับ แล้วการจะทำงานแล้วแต่นะครับ เราเขาว่าไม่เลือกงานนะครับ ไม่ยากจน นะครับ ทำงานที่ไหนก็แล้วแต่เราก็ต้องทำด้วยใจนะครับ แล้วก็สู้ไป ให้ผ่าน จะทำให้เราทำงานอื่นหรือว่างานที่ ใหม่ๆต่อไปเนี้ยเราก็จะทำดีขึ้นเรื่อยๆนะครับสำคัญก้าวแรกของเราเราต้อง ยืนให้มั่นแล้วก็ อดทนให้ถึงที่สุดทำให้ดีที่สุด นะครับ มันจะทำให้เราได้เจองานใหม่ๆพบงานดีๆ ที่รอเราอีกข้างหน้าแล้วก็อาจจะหนักกว่านี้ อาจจะเงินเดือนอาจจะดีกว่าหรืออาจจะเบากว่านี้เงินเดือนก็อาจจะดีนะครับ นั้นสิ่งแรกก็คือเราจะต้อง อดทน ทำด้วยใจ ไม่สภาพอากาศร้อนหรือว่างานที่เราจะแบบมาไม่ได้อย่างที่เราคาดหวังไว้ นะครับเราก็ต้องเรียนรู้กับมัน แล้วก็สู้ให้ผ่านไป นะครับมันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่ามันจะติดตัวเราไป ทำให้เรา กลับไปบ้านหรืออยู่ไปใช้ชีวิตที่ไหนก็แล้วแต่นะครับทำให้เรามี ความเข้มแข็งนะแล้วก็ความอดทน นะครับ ทัศนคติต่างๆก็จะทำให้เรา นะครับผ่านพ้นเหตุการณ์อุปสรรคงาน ที่ยากลำบากหรืองานที่อะไรก็แล้วแต่ ทำให้เรานั้นจะทำงานทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละครับ ดีทั้งการทำงานดีทั้ง ความคิดดีทั้ง เรื่องเงินเดือนอะไรก็จะดีตามมา ผู้คนสังคมก็จะดีขึ้นตามมานะครับผมวันนี้เราก็จะทำให้เต็มที่ครับผม อันนี้จะเป็น หม้อไฟนะครับ หม้อไฟที่จะ <coughs> นะครับจะมีองค์ส่วนประกอบก็คือแบตเตอรี่รถยนต์แล้วก็หม้อแปลงไฟแล้วก็สวิตช์นะครับเปิดปิด แล้วก็มีสายดิน นะครับ เผื่อไฟรั่วไฟน้ำเข้าหรือไฟรั่วหรือแมลงเข้านะครับ ป้องกันการช็อต ไฟช็อต อะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ก็เป็นข้างในก็จะเป็นหม้อแบตเตอรี่นะ มีที่แปลงไฟ แล้วก็จะจ้ำไปที่นะครับสายเขียวนะครับเราจะจ้ำไปที่ ลวดสลิงนะครับ แล้วก็ ตัวที่ผลิตกระแสไฟฟ้าให้ตลอดนะครับเพื่อทำให้ แบตเตอรี่นั้นนะครับไม่หมดแล้วก็ใช้งานได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งวันทั้งคืนนะครับ ก็คือนะครับโซลาร์เซลล์ นี่ครับโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์นะครับก็จะทำตัวหน้าที่ นะครับดูดแสง แล้วก็ แปลงไฟเข้าไปอยู่ที่ หม้อแปลงแล้วก็ลงไปที่แบตเตอรี่แล้วก็จ่ายแบตเตอรี่ก็จ่ายออกมาที่ลวดสลิงอีกทีหนึ่ง นะครับทำให้ ก็ ประหยัดไฟนะครับ ที่นี่ก็ส่วนมาก ไร่ทำสวนเขาจะใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ในการที่จะมา ทำงานนะครับทำให้ประหยัดไฟฟ้านะครับ ลงทุนหม้อแบตเตอรี่รถยนต์นะครับแล้วก็หม้อแปลงไฟ นะครับแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กนี้ครับ ก็จะทำให้การทำงานของ เราซื้อนะครับลงทุนจะไม่เยอะมากเท่าไหร่แต่ว่ามันใช้งานได้นาน นะครับมันก็สามารถใช้ทุกๆปีนะครับ เพราะมะม่วงเขาค่อนข้างดกมากแล้วก็ลูกลงต่ำ นะครับทำให้ป้องกัน พวกหนูพวก หนูแล้วก็พวก หมูป่านะ สองอย่างนี้นะครับ